ครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังผู้ชม ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเดิมนะครับกับคนรักอิสระ ช่องเล็กๆของคนที่มีอาชีพในการเลี้ยงหมู สำหรับคลิปนี้คนรักอิสระก็จะได้นำข้อมูล การวิเคราะห์ถึงปัญหาในการเลี้ยงหมู เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆมาฝากท่านผู้ฟังผู้ชม โดยเฉพาะมือใหม่ๆที่ใครกำลังที่จะหันมาเลี้ยงหมู จะได้ทราบปัญหาว่า มีปัญหาอะไรบ้างที่เป็นอุปสรรคในการเลี้ยงหมูนะครับ แต่ก่อนอื่นก็ต้องขอบอกก่อนนะครับว่านี่มันเป็นความคิดเห็นส่วนตัว ส่วนบุคคล และก็ ผมก็คงจะไม่กล้าไปละลาบละล้วงแนวคิดความ อ่านของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ถ้ามันไปกระทบบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ต้องขอกราบ อภัยมาณตรงจุดนี้ด้วยนะครับ ครับ เราก็มาเข้าถึงปัญหา เข้าถึงประเด็นในหัวข้อของวันนี้เลย ครับปฏิเสธไม่ได้หรอกครับว่าอาชีพในการเลี้ยงหมูนั้น เป็นอาชีพหนึ่งที่ต้องมีการลงทุนสูงอยู่พอประมาณ และก็เป็นอาชีพที่มีความเสี่ยง ไม่ว่าจะในด้าน การดูแลหมูสุขภาพหมู เรื่องโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับฝีมือขึ้นอยู่กับความรู้ความชำนาญนะครับว่าจะ ป้องกัน แก้ไข ได้มากน้อยเพียงใด แต่ปัญหาอีกปัญหาหนึ่งที่เราไม่ น่าจะมองข้าม หรือว่ามองข้ามไม่ได้ นอกจากปัญหาเรื่องราคา ซึ่งเรื่องราคานั้นก็เป็นการขึ้นลงตามท้องตลาดนะครับตาม supply และก็ demand supply นะครับ อันนั้นมันก็เป็นไปตามกลไกของตลาด ส่วนปัญหาอีกปัญหาที่ผมจะพูดถึงในวันนี้ก็คือปัญหา การเลี้ยง ที่ ไปเข้ากลุ่ม ยกตัวอย่าง จะมีกลุ่มบางกลุ่มนะครับ ที่บอกว่ากินครบจบจับ ก็หมายถึงว่า มีนายทุน ให้งบมาโดยให้งบอาหาร กินอาหารกับนายทุนท่านหนึ่ง นายทุนกอก็แล้วกันนะครับ ซึ่งนายทุนกอจะบอกว่า กินอาหารเขาครบ กินจบ ได้เวลาจับ ซึ่งเกษตรกร หลายๆท่านโดยเฉพาะมือใหม่ๆฟังดูแล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหา ไม่ว่าจะเป็นทุนเรื่องอาหารก็ไม่ได้ควักเงินควักกระเป๋าจ่าย มีคนเอามาให้ หมู ก็ พันหมูก็มีคนเอามาแจก ก็จึงเป็นสิ่งที่ล่อตาล่อใจให้กับมือใหม่ๆที่อยากจะเข้ามาเลี้ยง แจกในที่นี้ก็หมายถึงว่าคิดตังค์นะครับไม่ใช่ไม่คิดตังค์ เขาก็จะตีราคามาให้ มือใหม่ๆก็ ชะล่าใจ ส่วนที่ท่านจะลงทุนก็คือลงทุนเรื่องโรงเรือน พอได้หมูมาเลี้ยงมาขุน เราก็ต้องมีความรู้ความชำนาญในการดูแลรักษา ใช้เวลาในการเลี้ยงการขุน แต่พอ กินอาหารจบ ครบตามจำนวน ถึงเวลาจับ ก็ผลัดวันประกันพรุ่ง ก็บอกชะลอไปก่อน นี่ก็คือเกิดปัญหาขึ้นแล้วครับ สำหรับคนที่กินแบบ กินจบครบจับไม่มีปัญหา ซึ่งมันใครๆก็พูดได้ จึงอยากจะมาบอกมากล่าวอยากจะมาพูดมาเล่าสู่ท่านฟัง ให้ ได้ทราบกันนะครับ โดยเฉพาะมือใหม่ๆหรือแม้แต่มือเก่าที่หันไป หา ก่อนที่จะไป ดีลกับใคร ไปรับข้อเสนอกับใครเราก็ต้อง ดู ประวัติความเป็นมา ไม่ใช่ว่า ข้อเสนอเขาดีแล้วเรารับเลย ฟังดูมันก็ฟังดูดีนะครับแต่นี่ก็เป็นปัญหาหนึ่งนะครับ สำหรับคนที่เลี้ยงแบบ ไม่ต้องลงทุนอะไรมากมาย พูดถึงความคุ้มค่า ถ้าเจ้านั้น จับดีอย่างที่ว่าจับตรงเวลาก็ คุ้มนะครับ แต่ผมกลัวอย่างกลัวที่เราจะเสียท่า โดยส่วนมากจะเป็นพวก พ่อค้าหัวใสที่ต้องการ ขายหัวอาหารนะครับ พวกนี้จะเป็นตัวแทน แล้วก็จะมา พูด มาแนะนำ เกษตรกร ให้ไปเข้ากลุ่ม ซึ่งจริงๆเขาก็ไม่มี แม้แต่โรงชำแหละสักตัวสักโรง คือมันก็มี หลายแนวคิดนะครับไม่ใช่ว่าคนดีๆจะไม่มีนะครับ บางกลุ่มบางเนี่ยก็มีสาขาที่จะจับส่ง แต่ถ้าท่านไปเจอกลุ่มคนที่ คล้ายๆมิจฉาชีพนั่นแหละครับผม ให้คำนิยาม มาชักชวน ให้ท่านไปลงทุน ก็เพื่อที่จะขายอาหารจุดมุ่งหมายเขาก็คือขายอาหาร จับไม่จับถ้าเขาหาที่ลงได้เขาก็มาจับ จับไม่ได้เขาก็อาหารมาให้ท่านกินไปเรื่อยๆ อันนี้ก็ถือว่าถ้าเราเลี้ยงเราขุนครบ4 เดือน ยังไม่มาจับก็มีการชะลอการชะลอเราก็ต้องจ่ายค่าอาหาร เขาเอาอาหารมาให้เราชะลอเราก็จ่ายค่าอาหาร ถ้าให้น้อยหมูก็ จะผอมลง หรือน้ำหนักก็จะไม่เพิ่มขึ้น คือตามสูตรจริงๆแล้วนั้นตามทฤษฎีหมูถ้าน้ำหนักถึง100หรืออายุได้แล้วเนี่ย เขาจะกินเยอะแต่การเจริญเติบโตมันจะหยุดชะงักนะครับ มันจะ ไม่สมดุลกับการบริโภคอาหาร สมมุติว่ากินอาหารเป็น1 กิโล น้ำหนักเพิ่มขึ้นไม่ถึงขีดนะครับ นี่ก็คือปัญหาหนึ่งปัญหาใหญ่ซะด้วยสำหรับผู้ที่ลงทุนเลี้ยงใหม่ๆก็จงพิจารณานะครับว่ามีใครมาชวนทำอะไรก็ต้อง พินิจพิเคราะห์ก่อน วิเคราะห์ก่อนว่าที่มาที่ไปของเขา สืบสาวราวเรื่องดูประวัติให้ดีก่อนค่อยลงมือ ครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าจะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยสำหรับผู้ที่เข้ามารับฟังและก็รับชม ท้ายที่สุดนี้ ผมก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและก็ชมมาจนถึง สุดท้ายปลายคลิป ก็ขอบพระคุณที่ให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์ก็อย่าลืมติดตามในคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีมีชัยทุกท่าน สวัสดีครับผมสวัสดีครับ